เหมือนของจริงไหมคะคุณธีรเดชภาพนี้อยู่ที่กรุงโซล
โอ้โหงดงาม อลังการ ฮะ
ของเกาหลีใต้นะคะศูนย์การค้าโคเอ็กซ์ค่ะย่านกังนัมจำลองบรรยากาศของธรรมชาติมาฉายเอาไว้บนจอภาพขนาดใหญ่ติดอยู่ข้างห้างเลยนะคะเป็นภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดูแล้วเหมือนเกลียวคลื่น
อืม
เสมือนจริงนะคะนี่คือภาพแบบ3มิติค่ะก็เลยทำให้ดูสมจริง
ฮะ
เป็นโครงการ Media Project นะคะภายใต้ชื่อ Public Media Art Wave ค่ะนำมาจัดแสดงแบบขยายใหญ่สุดละเอียดถึง 8K
โอ้โหคมชัดสูงมาก
มันก็เลยช่วยให้ชาวเมืองทั้งคนที่อยู่ในกรุงโซลด้วยเนี่ยค่ะไปรอดูภาพกันแล้วก็ภาพนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ
เออ ครับ
เราเองที่ไม่สามารถไปเที่ยว
เออ
ไม่สามารถไปสัมผัสกับ บรรยากาศชายทะเลคลื่นลมแบบนี้ได้ก็ได้มีโอกาสดูกันแบบนี้แหละค่ะ
อืม ครับ
ในยุคแบบ New Normal
เออ
ดูคลื่นดูทะเลผ่านทางภาพ3มิติ
โอ้ไม่